สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะนี่ต้นในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยวู้ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox นะใน Roblox ในด่านต่อสู้นะคะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ ไป เอาไปสิ ทำไมมึงไม่ไป วะ อันนี้อะไรของมึงเนี่ย อะไรอ่ะ เนี่ยอะไรอ่ะ ห้องอะไรของมึงเนี่ย อันนี้ปุ่ม อุ๊ย ฉันจะสุ่มดูว่าจะได้อะไร ได้อะไรอ่ะ ฉันจะได้อะไรอ่ะ ฉันจะได้อะไร ฉันได้อะไร อยากได้อ่ะ ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรดี โอ้จะมาแจ้งตัวทำไมเนี่ย โอ้ย เงิน50 บาท เป็นอะไรมากปะ เอา1,500ดีกว่า1,500 บาท เอาหมุนสิ ทำไมมึงไม่หมุน โอเค ได้อะไรดี ฉันได้อะไรอ่ะ ฉันจะได้อะไรดี ไม่ได้นะ อุ๊ย30 เพจอุ๊ย30อันนี้ มาสุ่มเลย ฉันจะมาสุ่มได้อะไร มา หมดแล้วพลังอะไรนะ พลัง3ได้ไหม โอ้ มันไม่พอ อุ๊ย จะได้อะไร ขอสุ่มได้ไหมอ่ะ โอ้โห เกือบได้หลุมดำ บอลโบลิ่ง โอ้ยทำไมต้องไปโบลิ่งอ่ะ เอ้า เฮ้ย อุ๊ย ฉันจะเป็นไหม ฉันจะเป็นไหม ฉันจะอยากเป็นฆาตกรบ้างอ่ะ ฉันจะเป็นด้วย ทำไมเพื่อนต้องเป็นวะ ไอ้นี่
มา กูได้เริ่มกู้ตึงแล้วกูจะฆ่ามึงให้หมดทุกอย่างให้ตายเลย แปลร่างเรียบร้อยโอเคกูจะไปหามันก่อน ว่าใครจะฆ่าอะไรบ้าง
โอ้ยต้องไปหา ต้องเอ้ยเดี๋ยวฉันแอบตรงนี้ได้ไหม อ้าวฉันยิงธนู อุ้ย สึนามิ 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 เครื่องพ่นไฟ
กูจะพ่นไฟออกมาเพื่อให้คนตายว้าย คนที่ยิงกูนั่นแหละมึงตายไปเลยนะ
เออ ฉันจะเข้าไปในนี้ เข้าไปได้ไหม เข้าไปได้ เข้าไปได้ โอ้นั่นนั่นนั่นทำอะไรอ่ะ
กูจะปล่อย UFO ให้ดูดมึงไป
โอ้ย พูดมาก
มึงอ่ะ
เออ ไม่ต้องมาพูดกับฉันเลย พูดมากเลยนะ เออ ผึ้ง ไอ้ปล่อยผึ้งออกมาทำไมอ่ะ
กูจะจิ้มแหลนดินสอไว้
เอา เราลบกูหาพ่อมึงอ่ะ โอ้ย ลบกูทำไมเนี่ย นรกทำไมอ่ะ อุ้ยดีนะฉันไม่โดนดูรีบสิเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวก็ตายหรอก ตายไหมจะ อ๋อไม่ใช่พลังหรอก คนนั้นไม่ได้ใช้แน่นอน ไอตัวนั้นจะใช้แน่นอนเลย
ไหนกูจะเนี่ยกินเรียบร้อยให้มันตายไปเลย
เฮ้ยฉันทำยังไงดีมันตายแล้วอุ้ย โอ้อะไรอ่ะแดดดินสออะไรอ่ะทำไมมาเยอะจังเลยอ่ะ อะไรโอ๊ยลีลาลีลาลีลา ไม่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  อย่า อย่า อย่านะอย่านะ เข้าไปนี่เข้าไปนี่
กูจะปล่อยสึนามิออกมามึงอยู่ไหนวะกูหามึงไม่เจอเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกูเจอแล้วคนนึง นี่ไงอยู่นี่เอง
เขาปล่อยนิวเคลียร์
กูจะปล่อยนิวเคลียร์นั่นแหละตายไปซะมึง
นิวเคลียร์นี่ท่านระเบิดทีเดียวตายเลยนะ โอ้โห มีหนึ่งคนขับตายไปแล้วฉัน จะรอดไหมอ่ะ ทำไงดีทำไงดี ทำไงดี น้ำพุแมกมาเอา โอ้แมกมาอ๋อเป็นแมกที่อยู่ในใต้ดินอะใต้ดินใต้ดินน่ะ ฟ้าแลบ เอาไม่ต้องมีฟ้าร้องไม่ใช่เหรอ เอาเข้ามาเอาอ๋อปินต่อโอเค <coughs> พายุทราย พายุฤดูร้อน พายุฤดูร้อนโอ้ยเอา ฉันไม่ตายได้ไงฉันไม่เลือดไม่ลดด้วย คนที่เลือดลดอ่ะ ดูดิร้อนมากเลยเป็นอะไรมากปะ โอ้ยพายุทรายหนาจังเลยนะทำไงอ่ะทำอะไรอยู่อ่ะอ่ะก็ยืนรอไง ยืนรออะไรของมึง ก็ยืนรอว่าใครจะมาฆ่าไหม เอ้า เธอ ฉันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน19อะไรฉันเป็นอย่างนี้เหมือนกัน อ้าว เอาจริงเอาแล้วสีฟ้ามาตอนไหนเมื่อกี้เอ้าไม่บอกเล่า ไอคนที่เป็นเอ้าของใครอ่ะกาแฟไง
ไอ้มันเหลือใครวะที่จะไม่ได้ฆ่าเนี่ยน่าจะเป็น19กับเจ้าหญิงฟ้าแน่นอนเลย
อ้าว ไม่ฉันยิงมัน
อยู่ไหนวะไหนวะไอ้19อยู่ไหน มันเหลือ2คนเนี่ย รู้ละ19อยู่ไหนข้างบน <laughs> มึงทำอะไรข้างบนฮะ
โอ้ยไม่ต้องมาพูดกับฉันเลยฉันอยู่ข้างบนอยู่แล้ว โอ้ยไอ้19เข้ามา โอ้ย19ไปรบมันมาทำไมอ่ะ อ่ะก็จะยิงมันเนี่ยให้มันตาย มันปล่อยสึนามิ เรียบร้อยกูตายฉันตายแล้วจริงว่าจะสู้ไหมอ่ะ เมียฉันก็ตายไปแล้ว สีฟ้าเร็วๆเอามันเอาแล้วกดไปที่เพชรทำไมอ่ะ ยิงไฟเร็วๆหน่อย กาแฟมันฆ่าแล้วน่ะกาแฟฆ่าหนูทำไม
เอาก็จะฆ่าน้องอาร์มอ่ะ
ฆ่าหนูทำไมหนูเนี่ย
โอ้น้องอาร์มตายแล้ว
ฆ่าหนูนิสัยไม่ดีโอ้โหกาแฟฆ่าดิฟ้านิสัยไม่ดีฆ่าเพื่อนกูทำไม
เออ
เออฆ่าเพื่อนกูทำไมอ่ะเอาไม่ใช่ฆ่ากูทำไม โอ้19คนชนกูทำไมเนี่ยอ้าว ก็เรียกว่าสีฟ้าตรงนั้นอ่ะแล้วมาชนเพื่อ ฉันจะสุ่มดูว่าฉันจะอะไรนะ ฉันได้อะไรนะ อ้าว เอาลูก18เหรอ
เออ
ใช้คือ19มึงทำอะไรเนี่ยโอ้ย วนอยู่นั่นแหละ อ้าวก็จะดูจริงฟ้าได้อะไร โอ้เขาได้หมื่นเหรียญจริงฟ้าได้หมื่นเหรียญเหรอเออเขาได้หมื่นเหรียญ จริงฟ้าเรื่องอะไรนะเอาฆ่าพระเจ้า เออฆ่าดีกว่าเอาฆ่า ไอ้กาฟิลเล่นหรือเปล่าเดี๋ยวมันไม่เล่นมันไม่เล่นมันไม่มา กาฟิลไม่ได้เล่น ไอ้เสาอ่ะฉันจะเป็นไหมอ่ะป่าบริษัทใครเป็นบ้างเออใครจะเป็นนะ ใครจะเป็น ไอ้เสา ไอ้เสาเป็น อ้าว
เออกูจะเป็นกูจะฆ่ามึง
เอาก็ฆ่าสิเข้ามาฆ่าสิโอ้ย19จะพูดอย่างนี้ดิ เอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ไอ้เสานี่มันแบบมันไอ้นี่มากเลยอ่ะฉันจะต้องเหลือบแล้วแหละ ไปยิงมันยิงมันเออเขายิงมันดีกว่า เออยิงมันเอามันยิงไม่ได้อ่ะยิงฟ้ายิงดีๆดิ อ๋อโอเคเป็นละ เขาต้องยิงให้มันสำเร็จอ่ะ ยิงฟ้ายิงไม่ได้หรอยิงไม่ได้อ่ะ เอ้ยยิงฟ้าเกือบตก โอ้ยดีนะเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ไม่เขาอยู่ข้างล่างเขาตายวะเนี่ย ไม่เดี๋ยวไม่ได้ตายไงเอาใครตายอ่ะ ฉันเอง เขาตายโอ้ย ไม่ไรอ่ะที่ฟ้าเป็นไรเขาตาย ใครอะใครน่ะอยู่ดีอะไรมันมาไม่รู้มันก็ตกลงไปอ่ะอ๋อไอ้เสามันเสาไงมันปล่อยพลังออกมาไง บ้าเหรอเสาปล่อยพลังออกมามาทางมันมาทาง ทิศใต้เนาะ เอาเหรอเออ ไอ้จริงคนที่ตายแล้วต้องพูดเป็นบ้านเดี๋ยวฉันปิดไมค์ก่อนโอเค ฉันจะปิดไมค์แล้วเขาเปิดเสียงไว้เออรู้แล้ว ไอ้เสา ทำไมเสาทำอย่างนี้วะ ไอ้เสาเนี่ยอ้าวเสาทำสะพานแตกแล้วก็ทำน้ำท่วม โอ้ยโอ้ยเสาอ้าวอ้าว <laughs> ไอ้เสาไอ้เสากระจายตัวทำไมตัวเสามันเท่ๆจังเลยอ้าวเสาร้องไห้ทำไมอ่ะ ไอ้เสาร้องไห้ ใครตายอ่ะ เออฉันไม่รู้กันว่าใครตายก็ไม่รู้แหละ ใครมันตายวะ เอาทำไมซอไม่โดนอ่ะ อ้าว ซอเป็นไรหรือ อ๋อ รู้ละ ถ้าว่าเป็นโทรศัพท์เซาเนี่ย เซามันใช้ iPhone 16 ไม่ใช่เหรอ เซาใช้ iPhone 16 iPhone 16 มันต้องเดินได้สิ หรือว่าเซาเดินเล่นไม่ได้ เซาโหลดเกมอยู่หรือเปล่า เซาไม่เดินแล้วใคร โอ้ย เอาทำไมดิสโก้เนี่ย แล้วใครเล่นอยู่วะ ใครอ่ะ อ๋อ ไอ้15ไอ้15อ้าว เอาไม่ตกเพื่อนของมึงเนี่ย เอ้า ไอ้เสาชนะ โอ้โห15แทนที่จะฆ่าเสาเนาะ อ้าว ก็เราหา15ก็เราหาเสาไม่เจอ ไอ้เสามันอยู่นู่น โอ้ย จะรู้ได้ไงวะ เอา15ก็ดูไหมล่ะ ว่ามันมีเสาอยู่ เอา ลูกเสาเขาแหลกอ่ะ ไปแล้วจริงฟ้าลูกเสาเขาแหลก ไอเสาอยู่ไหน เนี่ยกระโดดอยู่นั่น เออทำไมเสานิสัยไม่ดีอ่ะ เนี่ยเสากระโดดเล่นกับไอเสาเล่นกับใคร ไอ้กาฟิล ไอ้กาฟิลมาด้วย เอ้าน้องอามาทำอะไรอ่ะ เอ้าหนูไม่ได้มาชนนะ ทำอะไรอ่ะ ไม่ต้องมายุ่ง เอ้า แค่มันจะดูด้วยจะมายุ่ง โอ้ย ภาษาแต่งจริงเลยมึง ฉันจะได้เป็นนะ เออไม่รู้ว่าเป็น19ฉันน่าจะได้เป็นอ่ะ อ้าวจิงฟ้าเป็น เขาเป็น ไอ้จิงฟ้าจิงฟ้าตายแน่ จิงฟ้าตายแน่ เออก็เอาสิจิงฟ้าตายแน่ จิงฟ้าต้องตาย ไม่เป็นไรหรอกฉันก็ไม่ต้องตาย แต่ที่ว่าตายอ่ะ ฉันจะปล่อยพลังใส่ไอ้19โอ้ยมันใครฆ่ากูเนี่ย จริงมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ อ้าวทีมฟ้าฆ่าไม่ได้หรอ เขาจะเอาแผ่นดินไหว <laughs> เอาไอ้ทีมฟ้าทำโลกเราแตกเลยอะทำไมมึงทำอย่างนี้วะ เขาจะเอาแผ่นดินไหวใส่ไอ้ โอ้ยใครมันยิงเขาวะ ใครมันยิงวะ เขาจะตายไหมเขาจะตายไหม ช่วยใกล้ตายซะ อ้าว ยิงไฟข้างบนวายสมหน้า โอ้ย19ดิ สมหน้ายิงไฟข้างบน เขาเอาโบลิ่งดีกว่า โอ้ยยิงฟ้าทำบ้านแตกนิสัยไม่ดี มาฉันจะเอาแผ่นดินไหว เอาเขาเลือกแผ่นดินไหวแล้วทำไมต้องเลือกอันนี้ทำไมอ่ะ สิวหน้าจริงฟ้าจะได้ตายโอ้ยเขาเพิ่งเล่นนะเนี่ยเขาจะเล่นเป็นเหรอ เขาจะเป็นเหรอเขาเพิ่งเล่นเนี่ย โอ้โหเพิ่งเล่นเล่นเป็นหรือไง เขาจะต้องตายให้ได้เพราะว่ามึงฆ่ากูอ่ะอ้าวก็มาฆ่าสิ กูอยากตายอ่ะมาฆ่ากูดิ โอ้ยเขาเล่นไม่เป็นน่ะ เขาเล่นไม่เป็นน่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฆ่าให้ เขาเล่นไม่เป็นเขาจะทำยังไงดิเขาเล่นไม่เป็น เขาเล่นไม่เป็นน่ะ ทำไงดีอ่ะอ้าวก็ดีฝ่าก็เล่นดีๆ เขาเล่นไม่เป็นเขาเพิ่งเล่นเขาจะเล่นเป็นไหมอ่ะ สภาพถ้าเองเล่นแล้วเองเล่นนานยัง นานแล้วนี่ ฉันเพิ่งเล่นนานไปแล้ว คนยังไม่ตายสักคนเลยไอ้19มันต้องตายแน่ โอ้ยไอ้สีฟ้านี่ฆ่ากูทำไมวะ เอาทำไมไม่เล่นแผ่นดินไหวอ่ะ แล้วเขาเป็นทำไมอ่ะเขาไม่ได้เขาเพิ่งเล่นนะเนี่ย เขาเพิ่งเล่นนะเว้ย เขาทำไม่เป็นอ่ะ อ๋อเรากดไม่ได้อีก เขาเล่นไม่เป็นแต่ว่า ไอ้19พูดเบาๆนะเพราะว่ามันมีคนมาบอกใครไอ้โต้ โอเคพูดเบาๆ อิงฟ้าตายแน่เออเขาต้องตายอยู่แล้วอ่ะ เขาจะยิงไปนู่น <coughs> โอ้ยอิงฟ้าแกฆ่าเพื่อนกูทำไมไอ้18อ่ะ เอ้าก็ต้องฆ่าไง เออเขาจะตายแล้วว่า ก็ตายสิเพราะว่าอิงฟ้าเล่นไม่เป็น เออเขาอยากตายพอดีเพราะเขาเล่นไม่เป็นหรอก เขาเล่นไม่เป็นเขาเพิ่งเล่นเขาเล่นไม่เป็นถ้าเขาเล่นนะก็เล่นเป็นแล้วดิ อิงฟ้าก็ตายอ่ะเออเดี๋ยวเขาเล่นแป๊บเดียวจบคลิปละเอ้าจบไวจังเลยอ่ะ เอ้าเพราะว่ามันมีคนมาบอกว่าเงียบๆอ่ะ เขาตายแล้ว ว้ายอิงฟ้าตาย ก็เขาเล่นไม่เป็นน่ะ โอเคก็ขอกดจบคลิปแล้วค่ะทุกคน เอ้าอิงฟ้าเป็นไรเอ้าก็ต้องกดคลิปอ๋อ ก็เป็นอะไรกันบ้างคะหลังจากที่เราไม่เล่นเกม Roblox ด่านเทพเจ้านะคะก็อยากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย นี่ฟ้าบ๊ายบายแน่นี่ฟ้าตายแน่โอ้อุ้ยแค่นั้นแหละ